ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนติดเล่านะครับเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับพบกันเป็นประจำนะครับทาง Facebook Fan Page ของคนติดเล่าแล้วก็ u b e Channel ของคนติดเล่า Podcast นะครับกดไลค์กดแชร์หน้า f a c e b o o k นะครับแล้วก็กด Subscribe เดิ่งแจ้งเตือนไว้ทาง y o u t u b e Channel ด้วยนะครับกดไลค์ด้วยก็จะเป็นพระคุณทีเดียวครับเอาล่ะครับวันนี้จั่วหัวเรื่องเหมือนจะต่อเนื่องมา2 3ตอนแล้วนะครับ ผมโจหัวไว้ว่าสุคุมารมารสีพระราชเทวีผู้อาภัพคำว่าพระราชเทวีผู้อาภัพเนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะครับอันนี้เป็นคํากล่าวของตัวพระองค์ท่านเองนะครับส่วนท่านจะกล่าวว่าอะไรเนื่องด้วยอะไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วกันนะครับ ็ต้องบอกที่มาที่ไปสักหน่อยนะครับเพราะว่าเนื้อหาในแต่ละตอนที่ผมพยายามจะคัดสรรมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังเนี่ยผมหาข้อมูลมาจากสิ่งพิมพ์หลายเล่มนะครับและทุกครั้งก็จะพยายามบอกที่มาที่ไปหรือที่มาของบทความเหล่านั้นนะครับเพราะว่าจะพยายามคิดเองให้น้อยครับแต่ว่าจะเอาข้อมูลซึ่งมีอยู่จริงมาเล่าสู่กันฟังเป็นหลักก็แล้วกันนะครับส่วนท่านผู้ฟังท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากเสริมก็จะเป็นพระคุณทีเดียวครับ จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ครับว่าการจะดํารงพระราชบัลลังก์ให้มั่นคงอยู่ได้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่จําเป็นสําหรับพระมหากษัตริย์ก็คือการจะต้องกระทําการเสกสมรสนะครับกับเชื้อพระวงศรวมไปถึงสตรีสูงสักดจากตระกูลใหญ่ครับ จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไรนะครับแม้ว่าบริบทสังคมจะเปลี่ยนไปจากเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วทุกวันนี้เราก็ยังมองเห็นการสมรสหรือการมีเย่ามีเรือนการเป็นทองแผ่นเดียวกันของตระกูลใหญ่ๆนะครับเพราะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกทีเดียวครับในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5เนี่ยท่านก็ทรงกระทำเช่นเดียวกันนะครับ และก็พระพระยาเจ้าที่สําคัญพระองค์หนึ่งซึ่งเรากําลังพูดถึงก็คือพระนางเจ้าสุขุมันมารสาีหรือสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมันมารสาีพระอัครราชเทวีครับซึ่งพระองค์ท่านมีเชื้อสายมาจากสกุลบ้านฟากข้างโน้นนะครับบ้านฟากข้างโน้นเนี่ย ใครเคยอ่านบทประพันธ์ของหม่อมราชวงศ์คกิตปราโมทนะครับในเรื่อง4แผ่นดินเนี่ยก็อาจจะคุ้นกับคำนี้อยู่บ้างนะครับซึ่งใน4แผ่นดินนกล่าวถึงบ้านฟ้าคันโนเนี่ยในนั้นรู้สึกจะใช้คำว่ากกฟ้าคัางโนนะครับนั่นคือหมายถึงสกุลบุญนาคนั่นเองครับ สมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมารมารสีพระอัครราชเทวีหรือที่ชาววังสมัยรัชกาลที่5รัชกาลที่6เนี่ยออกพระนามว่าเสด็จพระนางเนี่ยนะครับเป็นพระมเหสีชั้นลูกหลวงตำแหน่งพระนางเจ้าพระราชเทวีนะครับในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยที่ว่าเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่4ที่ประสูติแด่เจ้าคุณจอมดาสมรีพระสนมเอกครับ พระองค์เนี่ยเป็นพระมารดาคือเป็นแม่ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสุทธาธิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งทรงเป็นเจ้าฟ้าชั้นเอกพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับและก็เป็นพระมารดาของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิษนะครับ ซึ่งพอผ่านมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หวัวรัชกาลที่7เนี่ยทรงได้รับเฉลิมพระนามเป็นสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมารมรสีพระอัคร,ราชาเทวีครับชาววังก็จึงออกพระนามว่าสมเด็จพระปิตุชาเจ้านับตั้งแต่นั้นครับสมเด็จพระปิตุฉานี่ก็แปลตามคําได้ว่าป้านะครับแปลคือพี่สาวของแม่นั่นเองเราลองมาฟังประวัติของท่านเอียดละเอียดหน่อยกันละกันนะครับ สมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขมุมารมรสีพระอัคราราชเทวีเนี่ยเป็นพระเจ้าลูกเธอก็คือเป็นลูกสาวนะครับพระองค์ที่52ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับแล้วก็เป็นลำดับที่4ซึ่งประสูติแต่เจ้าคุณจอมมารดาสํลีซึ่งเป็นพระสนมเอกนะครับซึ่งเจ้าคุณจอมมารดาสํลีพระสนมเอกพระองค์นี้สกุลเดิมก็คือบุญหนาครับ ท่านเกิดเมื่อวันศุกร์ที่10พฤษภา2404นะครับซึ่งทรงมีพี่น้องร่วมมารดาเดียวกันก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าบุตรสบงเบิกบานแล้วก็พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงทิพยารัฐกิริศกุลินีนะครับเมื่อแรกประสูตนะิในฐานะพระราชธิดาที่ประสูติจากเจ้าจอมมารดาจึงทรงดํารงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าสุขมุมารมารสีครับ ผลัดแผ่นดินมาจนถึงแผ่นดินรัชการที่5ตอนนั้นพระชนมายุได้ประมาณ15,000พันศาก็จากหลักฐานที่ปรากฏเนี่ยพระองค์เนี่ยทรงเป็นเจ้านายชั้นลูกหลวงพระองค์ที่สองนะครับที่ได้ถวายตัวเป็นพระมเหสีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ พระองค <c oughs> uh, ์แรกก็คือพระองค์เจ้าทักษิณาชานะครับซึ่งก็มีพระประสุติการคือมีลูกชายให้กับพระชจ้าที่หนะครับแต่ว่าพระเจ้าโอรสเนี่ยสิ้นพระชนในวันที่เกิดเลยครับเกิดเช้าแล้วก็สิ้นพระชนตอนบ่ายแล้วก็สร้างความเสียใจให้กับพระองค์เจ้าทักษิณาชาซึ่งเป็นเจ้านายชั้นลูกหลวงพระองค์แรกแหะครับที่ถวายตัวเป็นพระมเหสีเนี่ยจนทําให้พระองค์เจ้าทักษิณาชาเนี่ยท่านเสียพระทัยจนวิปราสไปเลยก็คือเสียสติไปเลยนะครับเพราะเสียใจนะครับซึ่งต่อมาเนี่ยพระองค์เจ้าสุขุมารมรสีก็มีพระปรรระะสูติกกาาพเจ้ล เธอเจ้าฟ้าหญิงนะครับในปี2420ซึ่งเป็นเจ้าฟ้าชั้นเอกพระองค์แรกก็คือเป็นเจ้าฟ้าพระองค์แรกเลยนะครับก็คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าสุทธาธิพยรัตกรมหลวงศีรัตนโกสินทรนนั่นเองครับก็อย่างที่บอกครับเพราะว่าสมเด็จเจ้าฟ้าชายพระองค์แรกเนี่ยพระราชกุมารซึ่งประสูติแต่พระองค์เจ้าทักษิณชาเนี่ยก่อนหน้านั้นประมาณ5ปีนะครับสิ้นพระชนตั้งแต่แรกประสูติ พระองค์จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับโปรดเกล้าวสถาปนาเป็นพระนางเธอพระองค์เจ้าสุขุมารมารสี ทรงรับพระสถานเครื่องอิสริยยศราชุบโภคลงยาราชาวดีนะครับซึ่งนับว่าเป็นพระมเหสีพระองค์แรกที่มีการเฉลิมพระนามและพระอิสริยยศอย่างเป็นทางการในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเลยล่ะครับซึ่งต่อมาหลังจากที่พระองค์มีพระประสุทธิการพระโอรสคือพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์เนี่ยพระองค์ก็ทรงได้รับการเลื่อนพระยศนะครับเป็นพระนางเจ้าสุขุมารมารสีพระราชเทวีครับ พระลังเจ้าสุกุมานมราีพระราชเทวีเนี่ยทรงว่าราชการในรแผนกนมัสการนะครับและเป็นพระราชเลขานุการินีส่นพระองค์หรือที่เรียกกันในสมัยนั้นว่า private secretary นะครับทรงมีหน้าที่คัดพระกระแสะรับสั่งราชการนะครับ เพื่อให้ทรงลมพระประมาภิไทยนั่นเองเล่ากันว่าเนื่องจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสวรรษที่หเนี่ยท่านมักทรงงานอยู่จนดึกดื่นบางครั้งเกือบเช้าเลยนะครับพระนงางเจ้าสุคุมารมรสีก็มักจะประทับอยู่ณที่แห่งนั้นด้วยทรงหมอบเขียนพระบรมราชโอ,องการตามรับสั่งอยู่จนรุ่งเช้าบ่อยๆเลยล่ะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าใกล้ๆกันนั้นก็มีเจ้าจอมซึ่งเราเรียกว่าเจ้าจอมกอ๊กอนะครับซึ่งเป็นพระญาติในราชนิกูลบุญน,นาคเหมือนกันนะครับอยู่คอยถวายงานรรัับใช้้้ทงงพะะออคค์ยยู่ดวนรับ แต่ว่าพระมเหสีชั้นลูกหลวงในอีกสามพระองค์ก็คือแม่ใหญ่แม่กลางแม่เล็กอย่างที่ผมเคยเล่าไว้นะครับก็คือพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตพระองค์เจ้าสว่างวัฒนาและก็พระองค์เจ้าสาวภพพาผ่องศรีเนี่ยก็จะมีการดํารงตําแหน่งสมเด็จพระคระมเหสีมุนเวียนเปลี่ยนกันไปก็ตามนะครับแต่ว่าพระนางเจ้าสุคม,มรารสีพระาชะเทวีเนี่ยกลับไม่เคยได้ดํารงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระอครมเหสีเลยนะครับตลอดรัชกาลที่5นะครับ เพิ่งจะมาได้โปรดกล้าวสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าพระอัครราชเทวีนในรัชการที่7แล้วนะครับจากนั้นจึงถือว่าทรงดํารงพระยศพระอัครมเหสีพระองค์หนึ่งในรัชกาลที่5ด้วยครับแต่การสถาปนาก็ทําขึ้นเมื่อล่วงไปแล้วสองแผ่นดินนะครับนั่นหมายถึงพระองค์ก็มีพระฐานะอยู่ในระดับกลางๆเสมอมาครับซึ่งอาจเพราะเหตุนี้ถึงได้มีพระราชดํารัสว่าแม่นี้เป็นมนุษย์ที่อาภัพ จากพระราชเทเลขาพระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าบรมวง์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิษ์นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไปครับแม้แต่พระเจ้าวรวงศเธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์นะครับพระโอรสในเจ้าฟ้าจักรพงศ์ปัวานาดนะครับก็ยังทรงพระนิพนธ์ไว้ในหนังสือเรื่องเจ้าชีวิตนะครับถึงพระนางเจ้าสุขุมารมรสีว่าในรัชกาลที่5ทรงดํารงพระอิสริยยศเป็นพระนางเจ้าพระราชเทวีอยู่ตลอดรัชกาล โดยเหตุผลอันใดผู้เขียนไม่เคยได้ทราบมีพระราชโอรสธิดาประสูติสองพระองค์การที่ท่านไม่ได้รับสถาปนาเป็นสมเด็จนั้นเป็นของแปลกเพราะพระเจ้าอยู่หัวโปรดรักใคร่ไว้วางพระราชฤิทยอย่างยิ่งก็มีตัวอย่างเช่นเรื่องของตามโบราณราชประเพณีเนี่ยพระมเหสีเทวีพระราชวงศ์ฝ่ายในรวมถึงสนมกำนันทั้งปวงนะครับ จะประทับหรือนั่งเรือพระที่นั่งลำเดียวกับพระมหากษัตริย์ไม่ได้นะครับแต่ในคราวที่เสด็จพระพาทบางไปอินเมื่อพระนางเจ้าสุขุมารมรสีทรงเตรียมการเรือพระที่นั่งเสร็จแล้วเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาถึงพอดีครับพระราชเทวีจึงจําต้องรีบเสด็จออกไปนะครับทาให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสงสารนะครับมีรับสั่งว่าให้พระนางเจ้าสุขุมารมรสีเนี่ยเสด็จกลับมาประทับภายในเรือพระที่นั่งองค์เดียวกันครับนั่นจัดเป็นครรั้งแกเลยที่ ราชวงายในได้ประทับร่วมเรือลําเดียวกับพระมหากษัตริย์นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกมากนะครับนั่นหมายถึงว่าโรรองทรงวางพระกราชฤดิยอย่างยิ่งนะครับอีกหลักฐานหนึ่งของความไว้วางพระกราชรดิไทยก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตกับประเทศฝรั่งเศสที่เราเรียกว่าวิกฤตการ์รอสอ112เนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนทรงตรอมพระกราชรดไทยมากนะครับ ถึงกับมีพระราชประสงค์ที่จะสวรรคตได้ว่าอยากตายเลยทีเดียวนะครับและได้ส่งพระราชนิพนธ์ความในพระราชหฤทัยขึ้นมาครับและพระราชนิพนธ์นั้นได้ส่งไปพระราชทานเจ้านายเพียงสองพระองค์เท่านั้นนะครับคนแรกคือพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงดํารงราชานุภาพหรือที่เราเรียกว่าสมเด็จกรมพญาดํารงราชานุภาพนะครับและอีกพระองค์หนึ่งคือพระนางเจ้าสุคุมานมรสีพระราชเทวีนี่นะครับ แต่ว่าเมื่อคราวที่สมเด็จพระราชโอรสคือเจ้าฟ้าบริพัตรท่านเสด็จไปทรงศึกษาอยู่หน้าต่างประเทศนะครับตอนนั้นเจ้าฟ้าบริพัตรท่านเสด็จไปศึกษาที่เยอรมันครับพระนางเจ้าสุกุมา,มารมดศรีได้ทรงมีลายพระหัตติดต่อไปมาเสมอครับเขียนจดหมายหาลูกนะครับมีลายพระหัต์ฉบับหนึ่งที่มีเนื้อหาความแสดงถึงความที่ทรงเป็นแม่อย่างสมบูรณ์อยู่ทรงเขียนไว้ว่าอย่างนี้ครับในที่สุดโอวาทของแม่ฉบับนี้แม่ขอบอกแก่พ่อผู้เป็นลูกที่รัก และที่หวังความสุขของแม่ให้ทราบว่าตัวแม่นี้เป็นมนุษย์ที่อาภัพมักจะได้รับความทุกข์อยู่เป็นเนืองนิดแม่ไม่ได้มีอันใดซึ่งเป็นเครื่องเจริญตาเจริญใจอันจะดับทุกข์ได้นอกจากลูกเมื่อเวลาที่พ่อยังอยู่กับแม่แต่เล็กๆมาถึงหากว่าแม่จะมีความทุกข์มาสักเท่าใดใดเมื่อแม่ได้เห็นหน้าลูกแล้วก็อาจจะระง,งับดับเสียได้ด้วยความรักและความยินดีของแม่ในตัวลูกก็ในเวลาซึ่งพ่อไปเรียนต่างประเทศในยุโรปนี้ พอจงรู้เถิดว่าข่าวความงามความดีของพ่อนั้นจะเป็นเครื่องดับความทุกข์ของแม่และอย่าประพฤติชั่วนอกคำสั่งสอนของแม่จงตั้งหน้าเล่าเรียนให้ได้รับความรู้โดยเร็วจะได้กลับมาหาแม่โดยไม่นานปีนั่นแหละครับเป็นที่มาของคำว่าท่านทรงเป็นมนุษย์ที่อาภัพท่านผู้เดงครับ ถึงแม้ว่าพระนางเจ้าสุขุมารมาราศีพระราชเทวีจะได้ทรงรับพระเมตตาจากรัชกาลที่5เป็นอย่างมากนะครับแต่ความขัดแย้งระหว่างราชสำนักกับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสวยวงศ์ได้ส่งผลกระทบถึงพระองค์ผู้เป็นเชื้อสายสกุลบุญนาคอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสรวยวงศ์หรือในช่วงบุญนาคเนี่ยเป็นขุนนางในสายบุญนาคซึ่งมีอำนาจสูงมากนะครับในระหว่างรอยต่อแผ่นดินรัชกาลที่4ต่อรัชกาลที่5นั่นเองนะครับซึ่งในเรื่องที่ผมเคยเล่าไว้ในเรื่องของสกุลข,ขุนนาง ื่องของสยามสามฝ่ายลองย้อนกลับไปฟังกันดูได้นะครับในเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสังเกตแหะครับว่าได้ส่งผลกระทบถึงตําแหน่งหรือพระอิสริยยศของพระนางเจ้าสุกุมารมาศีพระราชเทวีครับซึ่งพระองค์ดํารงพระอิสริยยศแค่ชั้นพระราชเทวีเท่านั้นนะครับขณะที่พระภรยาเจ้าชั้นลูกหลวงพระองค์อื่นๆเนี่ยก็ได้รับสถาปนาอิสริยยศขึ้นชั้นพระอัครมเหสีเป็นสมเด็จทั้งสิ้นครับ เช่นสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรีพระรมราชินีนาถและก็สมเด็จพระนางเจ้าสว่างพัฒนาพระรมราชเทวีรวมไปถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ด้วยนะครับสาเหตุที่ได้รับพระราชทานพระเกียรติด้อยกว่าพระมเหสีพระองค์อื่นนั้นก็อย่างที่บอกนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าพระทรงสืบเชื้อสายจากตระกูลบุญนาคทางฝั่งมารดาครับก็คือเจ้าคุณจอมมารดาสำลีซึ่งเจ้าคุณจอมมารดาสำลีเนี่ยเป็นพระธิดาครับ ของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติหรือในทัชบุญนาคหรือเราเรียกว่าสมเด็จเจ้าพระยาพระองค์น้อยนะครับขุนนางผู้ใหญ่ที่ทรงอิทธิพลมากคนหนึ่งของทูลบุญนาคในช่วงสมัยรัชกาลที่3เรื่อยมาถึงรัชกาลที่4่นะครับเรื่องนี้เนี่ยมีปรากฏอยู่ในจดหมายที่พระนางเจ้าสุคุมามรสีพระชเทวีเนี่ยประทานแด่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิในโอกาสที่ให้โอวาทแด่พระราชโอรส ขนาดทรงศึกษาในต่างประเทศนะครับความในจดหมายตอนนั้นนะ่ยส่วนหนึ่งบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าเพราะแม่รู้อยู่เต็มใจว่าชาวฟ้าข้างโน้นนั้นเป็นที่รังเกียจของเจ้านายเป็นเงนมากเพราะผู้ใหญ่บางคนทํายุ่งเหยิงไว้ความชั่วจึงเลยมาแปดเปื้อนแก่พวกลูกหลานต่อมาถึงแม้ว่าจะเป็นพระบร,รมวงศานุวงศ์ชั้นสูงนะครับแต่พระองค์ก็ไม่เคยทรงลืมความกตัญญูต่อเจ้าคุณจอมานดาสัมรีพระมารดานะครับ แม้ว่าท่านจะเป็นสามัญชนก็ตามทีพระอิสริยยศที่สูงส่งเป็นถึงพระมเหสีเนี่ยก็ไม่ได้ทําให้ทรงขาดความเคารพต่อพระมารดาแม้แต่น้อยนะครับแม้ว่าเจ้าคุณจอมารดาจะโมโหดุว่ายังไงพระองค์ก็ไม่ตอบโต้ครับก่อนหน้าที่จะถึงพิราลัยไม่นานนักพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราชองค์การให้สถาปนาเจ้าจอมารดาสำลีในรัชกาลที่สี่เนี่ยขึ้นเป็นเจ้าคุณจอมารดาสำลีนะครับ เพราะเหตุที่เป็นครัวยายของสมเด็จเจ้าฟ้าครับก็คือเป็นยายของเจ้าฟ้าถึงสองพระองค์นะครับโดยนับเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการพระราชทานตําแหน่งเจ้าคุณอย่างเป็นทางการครับแล้วก็ให้ใช้คําว่าถึงแก่พิรา,ลาัลอันเป็นการพระราชทานพระเกียรติยศสูงสุดแก่เจ้าคุณจอมมารดาสัมลีเลยครับ และพอถึงครั้นที่เจ้าคุณจอมานดาสํารีถึงแก่พิราลายล่วงไปเนี่ยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานเกียรติยศเป็นพิเศษนะครับถึงกับให้เชิญศพตั้งในพระบรมหาราชวังเลยครับเพื่อที่พระชเทวีจะได้ไม่ต้องเสด็จไปไกลครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นในวันพระราชทานเพลิงศพเนี่ยถึงกับทรงเครื่องขาวนะครับและก็ให้พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นลูกเธอในรัชกาลที่4และรัชกาลที่5รวมถึงพระชนัดดาทรงเครื่องขาวด้วย เป็นเรื่องที่พระราชทานเกียรติยศแก่พระมารดาของพระนางเจ้าสุกุมามรมลศรีอย่างสูงสุดทีเดียวครับซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยต่อมาเนี่ยเจ้าคุณจอมารดาเปี่ยมซึ่งเป็นพระชนดีนในสมเด็จพระนางเจ้าสาวพาผ่องศรีพระบรมบราชินีนาถ และสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชะเทวีคือเป็นแม่ของพระราชินีเลยนะครับถึงแก่พิราลไยเหมือนกันเนี่ยรัชกาลที่5ก็ไม่ได้มีพระชราชทานเกียรติยศเช่นนั้นนะครับทำให้พระนางเจ้าสุกุมามรมารสีทรงวางพระองค์ลําบากทีเดียวครับคือเข้าหน้ากับพระชายาพระองค์อื่นลําบากทีเดียว ในเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่โตไปจนถึงพระเจ้าน้องยาเธอกรมหลวงเทววงศ์วโรปการซึ่งเป็นพระราชโอรสในเจ้าคุณจอมบันดาเปี่ยมแล้วก็เป็นพี่ชายคือพระเชษฐาในสมเด็จพระอครมเหสีทั้งสองพระองค์นถึงกับทรงมีลายพระหัต์กราบถวายบังคมทูลลาจะสิ้นพระชนนะครับเรียกว่าจะตายอ่ะจะจะฆ่าตัวตายประมาณนั้นจะยอมตายนะครับส่วนสมเด็จพระนางเจ้าสาวภพาผ่องศรีก็ก็ทรงคริวทรงงอนนั่นแหละครับเเรียกว่าไม่รับสั่งกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่หลายวันทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ย ไม่น้อยทีเดียวนะครับและสำหรับพระนางเจ้าสุขมุมาัมรสีเนี่ยในฐานะพระราชมัรดาของสมเด็จเจ้าฟ้าถึงสองพระองค์นะครับคงไม่มีสิ่งใดที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้ดีกว่าพระจริยวัตรของทูลกระหม่อมทั้งสองพระองค์นั้นด้วยนะครับ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นพระราชธิดาและก็เป็นที่สนิทเสนหาของพระบรมราชบิดามากเลยนะครับรัชกาลที่5เนี่ยท่านรักของท่านมากครับโดยเป็นพระเจ้าลูกเธอคือเป็นลูกสาวเพียงพระองค์เดียวนะครับที่ได้รับพระราชทานกรมสูงถึงกรมหลวงครับโดยมีพระนามกรมก็คือสีรัตนโกสินทร์ครับ ส่วนสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนครสวรรพินิษ์เนี่ยเป็นพระราชะโอรสที่โปรดปรานเช่นกันครับทรงตรัสเรียกว่าเจ้าฟ้า n no. u m b e r 2นั่นหมายถึงว่าเป็น n no. u m b e r 2รองลงมาจากเจ้าฟ้าวชิราวุธซึ่งทรงเป็นเจ้าฟ้าพระองค์โตครั้งนั้นนะครับพร้อมกับทรงมอบหมายพระราชกิจสําคัญหลายอย่างครับ เช่นผู้บัญชาการกองทัพเรือเป็นต้นนะครับเจ้าฟ้าบริพัตรท่านสําคัญขนาดไหนก็สําคัญถึงขั้นว่าถ้าทรงขาดเข้าเฝ้าไปสักสองวันสวันเนี่ยก็จะมีพระรมราชองค์การว่าเจ้าชายหายไปไหนไม่เห็นมานะครับและนั้นก็ทําให้พระเจ้าน้องนางเถอพระองค์เจ้าอรไทยเทพกัญญาเนี่ยจะต้องรีบเสด็จออกมาตามพระองค์ไปเข้าเฝ้าเลยล่ะครับเมื่อผลัดแผ่นดินครับพระนางเจ้าสุคุมานมรสีทรงโศกสลดเช่นเดียวกันกับพระมเหสีเทวีพระองค์อื่นๆนะครับในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็ปลีกพระองค์ออกจากพระบรมมหาราชวังมานับแต่นั้นนะครับโดยพระองค์พร้อมด้วยเจ้าฟ้าสุทธาธิพยรัตน์สุขุมขติยากรยาวดีกรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์เนี่ยสเสด็จออกมาประทับที่วังบางขุนพรหมนะครับซึ่งเป็นวังซึ่งรัชกาลที่5พระราชทานให้เป็นที่ประทับของพระราชะโอรสก็คือเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิษณ์นะครับแต่เนื่องจากทรงเป็นเจ้านายฝ่ายในที่ดารงพระอิสริยยศสูงนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมโคลนและกรมวังจัดคนส่วนหนึ่งมาปฏิบัติถวายการรับใช้อยู่ที่วังนั้นนะครับเสมือนหนึ่งยังคงประทับอยู่ในพระบรมมหาราชวังทุกประการเลยนะครับ ช่วงนั้นเองนะครับก็มีคําว่ากกพระนางนะครับซึ่งเป็นคําเรียกขานของหมู่พระบรมบวงศานุวงศ์ในสมัยรัชกาลที่6เมื่อรับสั่งหรือกล่าวถึงสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขมุมารมาศสีพระอัคราราชเทวีตลอดจนพระคณิษฐาพระชธิดาและพระราชะโอรสในเวลาที่ทั้ง4พระองค์เสด็จไปไหนมาไหนพร้อมกันนะครับก็เรียกว่ากกพระนาง ต่อมาเนี่ยสมเด็จเจ้าฟ้าสุทธาธิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์พระชธิดาพระองค์โตและก็พระองค์เดียวของพระองค์เนี่ยก็สิ้นพระชนในรัชกาลที่6นี่เองนะครับ พระเจ้าบรมโวงเธอกรมหลวงทิพยรัตนกิริศกุลินีเนี่ยซึ่งทรงเป็นน้องสาวของสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุคุมารมรสีเนี่ยซึ่งขณะนั้นทรงเป็นสเสด็จอธิบดีนะครับว่าราชาการอยู่ในพระบรมมหาราชวังเนี่ยก็ได้สเสด็จออกมาประทับยังวังบางขุนพรมนะครับเพื่อปลอบโยนพระจากรวิถัยพระพี่นางในครั้งนั้นด้วยนะครับเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะท่านมีลูกอยู่แค่สองคนนะครับลูกสาวคนโตลูกชายคนเล็ก ผลัดแผ่นดินมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระนางเจ้าสุคุมานมรสาีพระชะเทวีเนี่ยก็ถูกสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุคุมานมรสาีพระอัครราชเทวีครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ สมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุกุมารมรสีพระอัครราชเทวีจึงมีพระอิสริยศัก์เป็นลำดับสองของพระพระยาเจ้าในรัชกาลที่5นะครับเพราะขณะนั้นน่ยสมเด็จพระศรีพระชนทราบรมราชินีนาถและสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตนรมราชเทวีสมเด็จพระอกรมเหสีทั้งสองพระองค์ก็สวรรคตและสิ้นพระชนไปแล้วนะครับเหลือแค่2พระองค์เท่านั้นนะครับและผ่านมาในรัชสมัยของรัชกาลที่8นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาอานันทมหิดลพระอัฒมรามาธิบดินทร คณะผู้สำเร็จราชการในพระประมาภิไทยนะมีพระบรมราชองค์การให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้าวไลัยอลงกรณ์กรม,มหลวงเพชรบุรีราชิน,นนะี่รขึ้นเป็นสมเด็จพระราชปิตุฉาเจ้าฟ้าวไลัยอลงกรณ์กรม,มหลวงเพชรบุรีราชินทรรครับ อย่างนี้ครับคือรัชกาลที่8เนี่ยท่านสถาปนาป้าของท่านคือเจ้าฟรร้าวไลออลงกรซึ่งเป็นพี่สาวของเสด็จพ่อท่านคือเป็นพี่สาวของเจ้าฟ้ามหิดลน,นะครับขึ้นเป็นสมเด็จพระราชปิตุชาแต่ว่าณขณะนั้นเนี่ยสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุขุมานมารสีพระอิสริยยศด,ดังนั้นนะครับมันก็มีความสับสนครับก็เพื่อการป้องกันความสับสนเนี่ยรัชกาลที่แปดก็ทรงมีประกาศให้ออกพระนามาภิไทยสมเด็จพระนางเจ้าสุขุมานมารสีพระอัครราชเทวีครับเป็นสมเด็จนะครับแต่ว่า ประกาศนี้ไม่ใช่พระบรมราชองค์การนะครับและก็ไม่ใช่พระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลด้วยนะครับเพราะว่ามาจากคณะผู้สมเด็จราชการนะครับเพื่อป้องกันการสับสนนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ในหนังสือมหามงกุฎบรมราชสันตติวงศ์เนี่ยซึ่งเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรลยานิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินเนี่ยทรงวินิจฉัยว่าพระอิสริยศสุดท้ายก็คือสมเด็จพระปิตุฉาเจ้าสุขุมามรมารสีพระอครราชเทวีครับ ก่อนที่พระองค์ท่านจะสิ้นพระชน์เนี่ยประมาณ10วันเนี่ยสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุกุมารมารสีเนี่ยก็ได้ส่งพระราชนนิพธลพระคาถาพระราชทานพรแก่สมเด็จกรมพยาดํารงราชานุภาพนะครับเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูตรมีความตอนหนึ่งในพระราชนนิพธลครั้งนั้นนะครับบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมีชีวิตอยู่จนได้ถวายพระพรเธอในปีนี้ สมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุมานมรศรีพระครราชเทวีเนี่ยสิ้นพระชนด้วยพระโรคพระปภษาพิการนะครับก็คือปอดนั่นเองครับโรคปอดเมื่อวันเสาร์ที่9กรกฎาคม2470นะครับณตำหนักสมเด็จวังบางขุนพรมนะครับพระชนมายุ66พรรษาเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์วรพินิษฐ์และก็พระเจ้าบปรมมง์เถอกรมมหลวงทิพยรัตเกริศกุลินีนะครับพร้อมด้วยพระนดดาพระนดดาทรงเลี้ยง ทรงหมอบเฝ้าอยู่ข้างพระที่ครับพระศพในอันเชิญขึ้นประดิษฐานบนพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์พระบรมหาราชวังนะครับพระราชทานพระเกียรติยศถวายอะไรร้อยวันเป็นกรณีพิเศษครับส่วนพระเมนเนี่ยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพยานนริศรานุวัติวงศ์ได้ทรงเป็นผู้อํานวยการในการสร้างนะครับแล้วก็สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพยาดํารงราชานุภาพทรงเรียบเรียงหนังสือ3มก๊กนะครับเพื่อพิมพ์แจก เป็นของที่ระลึกในงานนะครับและพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนาราทิพพันธ์พงศ์ทรงพระนิพนธ์โครงถวายหน้าพระศพทุกสัตตมวานเลยครับงานพระราชทานเพลิงพระศพเนี่ยจัดขึ้นในวันที่17พฤษภาคม2 4 7นนะครับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพันนีพระบรมราชินีเนี่ยเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นประธานณพระเมนท้องสนามหลวงครับมีพระอนุสรณ์ที่ระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่มากมายนะครับ อันแรกที่ผมว่าใกล้ตัวทุกๆท,ท่านเลยก็คือเขตราชเทวีครับถนนราชเทวีสี่แยกราชเทวีในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับคำว่าราชเทวีนั่นก็คือพระยศของท่านพระนางเจ้าสุคุมานมราศีพระราชเทวีนั่นเองนะครับอีกที่หนึ่งก็คือตำหนักซึ่งเป็นพระตำหนักข,ของสมเด็จพระปิตุชาเจ้าสุคุมานมรสีพระอัครราชเทวีนะครับเป็นตำหนักที่ตั้งอยู่หลังพระมหามนเทียนนะครับตรงกับประตูสนามราชกิจ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในทรงโปรดกล่าวให้สร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นที่ประทับของพระนางเจ้าสุกุมารมารสีพระราชะเทวีและก็สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสุาทธาธิพยรัตน์กรมหลวงศรีรัตนโกสินทร์นะครับตําหนักนี้เป็นตําหนักก่ออิฐถือปูนสองชั้นนะครับทาสีชมพูลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหักศอกเป็นรูปตัวอีนะครับเป็นสถาปัตยกรรมแบบตะวันตกของอิตาลีตอนใต้นะครับหลังคาทรงปัญญามงกระเบื้องซีเมนต์ครับ อีกที่หนึ่งคือสุขุมานารมิตรนะครับตั้งอยู่ที่สุสานหลวงวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารนะครับเป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมย่อม,มุมไม้12เป็นฐานนะครับ ทุกวันนี้ใครไปก็จะเห็นครับอยู่ตรงรั้วริมรั้วของวัดราชบพิตรนะครับฝั่งที่ติดกับคลองคูเมืองเก่านี่แหละครับที่เนีบ่บรรจุพระวราชสรีรังคารของพระนางเจ้าสุขุมารวรสีพระชะเทวีนะครับแล้วก็พระประยุรญาตและพระราชโอรสธิดารวมทั้งสมาชิกสายราชสกุลบริพัตรทั้งสิ้นเลยนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเรื่องราวของพระองค์ท่านได้บอกกับพวกเราและบอกกับผมด้วยนะครับว่าไม่ว่าจะอยู่ในฐานัอนดรอะไรก็แล้วแต่นะครับความทุกข์กับความสุขเนี่ยเป็นเรื่องที่มาถึงตัวได้เหมือนกับปุถุชนทั่วไปจริงๆครับแม้ว่าพระองค์ท่านจะเป็นถึงพระภระยาเจ้าชั้นลูกหลวงนะครับและก็เป็นพระมารดาข,ของเจ้าฟ้าซึ่งเป็นพระราชโอรสและพระราชธิดาของพระมหากษัตริย์อยู่ถึงสองพระองค์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าอะไร,ะไรๆในชีวิตมันจะเพอร์เฟกไปหมดหรอกครับคุณผู้ฟังครับ ทุกอย่างมีบริบทของมันมีหนทางของมันอยู่เสมอนะครับและพระราชะประวัติของพระนางเจ้าสุกุมารมรสีพระราชเทวีเนี่ยก็น่าจะบอกเล่าเรื่องราวที่ทรงบอกว่าทรงเป็นพระราชะเทวีผู้อาภัพได้ไม่มากก็น้อยอะครับขอบคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับวันนี้เล่าเรื่องราวของพระพระยาเจ้าอีกพระองค์หนึ่งแล้วนะครับ ป็อย่างที่ผมบอกครับข้อมูลที่เอามาเล่าสู่กันฟังในนี้ผมพยายามหามาจากสิ่งพิมพ์หรือแม้แต่บ,บทความจากที่ต่างๆนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจด้านประวัติศาสตร์นะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะเสนอแนะก็ขอบพระคุณมาณที่นี่ด้วยละกันนะครับก็ติดตามคนติดเล่านะครับที่ Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ t u b e c h anel n ของคนติดเล่า Podcast นะครับกดไลค์กดแชร์หน้า a c e b o o k s u b s c r i b e กระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ในคลิป ของ YouTube Channel ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณมากที่ฟังมาจนจบนะครับวันนี้ผมปิ่งปองลาไปก่อนสวัสดีครับ